เงิน เป็นแสนเลยเนี่ย เบส เบส
อะไร
กูคิดถึงเมียกูอ่ะ เมื่อไหร่กูจะได้ไปหาเมียวะ เงินก็ไม่มี
อัพ มึงก็ทนทนเอาหน่อยสิวะ เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว พอเงินเดือนมึงออกอ่ะ มึงก็ไปหาเขาสิ
โถ่ไอ้เบสมึงก็รู้ เงินเดือนเราอ่ะได้นิดเดียวเอง กูคงทำงานอีกหลายเดือนอ่ะ
มึงอย่าพูดมาก แล้วก็ทำทำไปซะ
เออ
เอาไอ้อัพ
เออ
เดี๋ยวกูไปดูป้าที่เข้ามาทำงานใหม่ก่อนนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูทำตรงนู้นเสร็จกูตามไป
อ่าโอเคโอเค
เสร็จสักทีร้อนอย่างวะวันเนี้ย อากาศ เงิน เป็นแสนเลยเนี่ย ที่รักจ๋า พี่ได้ไปหาแล้ว โทรบอกที่รักดีกว่า ฮัลโหลที่รัก อ่ายังไง เดี๋ยวผมจะไปหานะ พอดีว่า ผมมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วคุณ ครับครับคิดถึงเหมือนกันครับ เจอกันนะครับที่รัก
อ้าวอัพอู้งานอยู่เหรอ
เอ่อ อ๋อพอดีว่าผมปวดฉี่อะครับ
อ๋อ โอเคโอเค นายกลับไปทำงานได้แล้วปะ
ครับครับ เอ่อ คุณดาวนี่ครับ
หึว่าไง
อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวยังไงเรียกใช้ผมได้เลยนะครับ
ถ้ามีอะไรอ่ะฉันเรียกแล้วแหละ นายกลับไปทำงานได้แล้วปะ
ครับครับ
ไหวไหมว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยเบส ป้าเขาเป็นไงบ้างวะ
มึงก็ดูเอาเองดิ
โห ทำงานก็ช้า ไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ไหม กูว่างั้นอ่ะ จะเป็นลมตอนไหนก็ไม่รู้กูว่านะเว้ยแบบเนี้ยโทรเรียกรถพยาบาลมารอก็ดีนะเว้ย <laughs> เอออัพ เย็นเนี้ยกินเหล้ากันเว้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เฮ้ย ทำไมมึงป่ายังวะ
ไม่ต้องถามมากหรอกมึงอ่ะ
เออ ไอเบส คือเมื่อกี้มึงเห็น ตังเป็นแสนไหมวะวางอยู่ตรงนู้นน่ะ
ฮะ มึงก็เจอเหมือนกันเหรอวะ แล้วมึงได้หยิบมาไหม อ้าว แกมองอะไรทำงานไป เออ
กูก็หยิบมาดิวะ โอ้กูจะเอาตังค์ไปหาเมีย <laughs> อ่าอย่าบอกว่ามึงก็หยิบมาหยิบสิวะ <laughs> แต่กูคิดว่ามันแปลกๆ
เอางี้กูมีแผนเว้ย แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นนะเว้ยทำตามที่กูบอก
โอเคดิว
ไปทำงานได้แล้วมึงอะ
เออ กูจะเอาตังค์ไปทำอะไรดีวะ
นั่นน่ะสิวะมึงก็ไปหาเมียไม่ใช่หรอ
ไม่อยากทำอะไรอย่างอื่น สวัสดีครับคุณดาวนี่ครับ อ่าคุณดาวนี่ครับ เรียกพวกผมสองคนมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้ ฉันอยากจะเรียกมาสอบถามน่ะ พอดีว่าฉันวางงบประมาณจัดซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างไว้แถวเนี้ย แต่ว่ามันได้หายไปอ่ะ มีใครเห็นเงินฉันไหมคะ
อ่า ผมไม่เห็นนะครับ
เบส แล้วคุณล่ะคะ
เอ่อผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ เมื่อกี้ผมทำงานอยู่ตรงนู้นนะครับ โหคุณดาวนี่ครับ ผมทำงานจนปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยครับ จะมีก็แต่ป้านี่แหละครับ ที่ผมเห็นเดินมาตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับป้าคนนี้แหละครับ
เปล่านะคะคุณดาวนี่ฉันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
โอเคค่ะ ไม่ต้องเถียงกันแล้วค่ะ ในเมื่อไม่มีใครยอมรับ งั้นฉันจะขอทำการค้นตัวพวกคุณนะคะ
อ่าคุณดาวนี่ครับอ่าผมคิดว่าป้าคนนี้ครับน่าสงสัยที่สุดแล้วครับ อ่าคุณดาวนี่ลองค้นดูครับ
ใช่ครับ ผมว่านะค้นป้าคนนี้แหละครับ จะได้รู้สักทีว่าใครเป็นหัวขโมย
ฉันไม่รู้เรื่องนะคะคุณดาวนี่เดี๋ยวฉันค้นให้ก็ได้ค่ะ คุณดาวนี่ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงคะ ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วค่ะ ว่าใครสมควรที่จะได้ทำงานต่อ
โอ้ยป้า ทำงานก็ไม่ได้เรื่องเป็นหัวขโมยอีก
ใช่ อายุปูนนี้แล้วเนี่ยผมว่านะ ป้าเอาเวลาไปตั้งใจทำงานดีกว่า ไม่ใช่ทุกที่จะรับป้าเข้าทำงานแบบนี้นะครับ
ออกไปจากที่ทำงานฉันได้แล้วค่ะ ป้าจีนคะ ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้ป้าค่ะ
อ้าว
อ้าวอ๋อเดี๋ยวคุณดาวนี่ครับ มันหมายความว่าไงครับทำไมคุณดาวนี่ไม่ไล่ป้าคนนี้ออกไปอะครับแถมยังเพิ่มเงินเดือนอีก
ใช่ครับผมว่าคุณดาวนี่เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าครับเราสองคนเนี่ยไม่ใช่หัวขโมยนะครับหัวขโมยเนี่ยเป็นป้าคนนี้ต่างหากไล่ออกเลยครับ
ใช่ครับ
ทำไมฉันต้องไล่เขาออกด้วยล่ะคะ ในเมื่อหัวขโมยอ่ะ คือพวกคุณสองคนต่างหาก
คุณดาวนี่คะ พอดีฉันเจอเงินวางอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เงินจำนวนนี้ เป็นของคนอื่นไม่ได้ค่ะ นอกจากของคุณดาวนี่ค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะป้า สงสัยฉันต้องให้รางวัลป้าแล้วแหละ ป้าอยากได้อะไรไหมคะ
อืม
ป้าคะ บอกฉันได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ป้าอยาก เบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะคุณดาวนี่ พอดีลูกชายป้านอนโรงพยาบาลนะคะ
โหป้า ได้สิคะ ป้าไม่มีรถใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปส่งนะคะ แต่ว่าหนูขอจัดการธุระตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณดาวนี่
คนที่เขาลำบากกว่าพวกคุณอ่ะ เขายังไม่เคยคิดจะเอาเงินไปเลย แต่พวกคุณกลับคิดจะเอาเงินไปทำเรื่องไร้สาระ แถมยังไร้ความซื่อสัตย์อีก ฉันผิดหวังในตัวพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ เชิญออกไปจากไซต์งานก่อสร้างฉันได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
โถ่ย
พวกมึงคนเดียวเลย
ส่วนป้า ป้าจีนคะ ป้าเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกป้านะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอก็บอกฉันนะคะ ไปค่ะ ฉันไปส่ง
ขอบคุณนะคะคุณดาวนี่ ถึงฉันจะต้องการเงินขนาดไหน แต่ คงรับไว้ไม่ได้อะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ป้าคะ รับไว้เถอะนะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันค่ะ ถือว่าป้ายืมฉันไปก่อนก็ได้ ถ้าป้ามีเมื่อไหร่อ่ะ ค่อยเอามาคืนฉันก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ